แล้วนี่ทำไงลากเหรอ
จ้า
ลากลากแล้วคุณดูนู่นนู่นเรือมาเรือมาขนาดเรือยังเข้าท่าแล้วคุณจะไม่เข้ามาในหัวใจผมเหรอฮันแน่เอิร์ธสดชื่น
ลากเรือนะ อ่ะ โอ้ ฮันแน่ อามันเคียวครับและเนสกาแฟกระป๋อง
และเนสกาแฟกระป๋องผู้สนับสนุนรายการและตอนนี้คุณดูเอามานี่นี่นี่เรือขึ้นมาแล้วตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หาดจอมเทียน
อ่า อ่า โอ้โห
ที่นี่เขาเรียกว่าลากเรือกันมาสดๆเป่าเรือกินไปเลย
ลากขึ้นมาจากทะเลเลย เมาเลย
แรงอาหารทะเลสดๆถูกๆเป็นๆนี่คนดูนี่
นี่โอ้โห นี่ มึก
หมึกกระดองหมึกกระดองโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ตัวเบอร์เริ่มเบอร์เทิมแล้วคุณดูลำนี้
โอ้โห อ่ะเก็บ
เขาจะมีหลากหลายลำเลยจัดไปก่อนหนึ่งกระป๋อง
โอ
โอ้นี่
้ หุย
หูยเฮ้ยเพียบเพียบเพียบ
หุย ช่วยเขาดุนขึ้นดิเออ
นี่นี่เพียบคุณมาดูเออ
นี่ กุ้งลายเสือสดๆอ่าโอ้โห
อุ้ยสดๆอ่ะ โอ้ มีปู
นะ
มีปู
จากทะเลนะ
โอ้
เฮ้ยโอ้โหอุ้ย
นี่นะครับ
นี่ครับโห
นี่นะครับ
หอย
ปูอ่ะปู
อยากปูแต่มันติดนี่
นี่
นี่นี่
วัตถุดิบต่อไปของเรา
ปูม้า
ปูมะอันนี้ปูมะแล้วคุณรักผมมะ เป็นเป็นจริงๆเป็นเป็นจริงๆ
เป็นเป็นดิ้นๆเลย นี่โอ้โห
คุณมาเลยมาเลยฮะจอมเทียนสู้ชีวิตแต่ไม่คิดสู้เธอ
ฮันแหละเนสกาแฟกระป๋องแบบใหม่ครับ
ตื่นเช้ามาแบบนี้ชาร์จพลังก่อนเลย
อ่า อืม่
นี ไม่ต้องเขย่าเพราะว่าเขาผสมนม
อ่า
ดีนักแล
ดีนักแลเลย
เช้าเช้า
เช้าๆเนี่ยเดินมา
โอ้
หยิบจากตู้เย็นเปิดแกล็กไม่ต้องเขย่าแล้วก็ดกได้เลยโอ้โห
นี่โอ้ ดีนักแลเอา
อร่อยสดชื่น
ตื่นบอมลุยเอาลุยอะไรรู้ไหมลุยไปซื้ออาหารทะเลเลยไปไปวิ่ง
ไปครับ รุยไปซื้อไปดีครับโอ้โห
ว่าเสียงคุณ
ไอ้ถึงว่าได้เสียงคุ้นๆนะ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 
มีคนจำเสียง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ใช่ไหมแล้วเนี่ยพอเราเราเสร็จปึ้งขึ้นมาก็มาซื้อตรงนี้อย่างเงี้ยกี่บาท
อ่า
สามร้อยห้าสิบได้ให้หมดเลย
โอ้โห
สามร้อยห้าสิบทั้งหมดนี้เลย
โอ้โหคุณ
โว้ ยโอ
คุ้ม้แล้วกระบะเนี้ย
ย สามร้อยห้าสิบ
อ่ากระบะนี่คุ้มแล้วนะ
คุณว่าไม่ได้มีอะไรบ้าง
โอ้โหมีทั้งกั้งมีหอยหวานนะแล้วมีปูม้ากั้งกระดานก็มีนะ
โอ้
โอ้โห
ย สามร้อยห้าสิบบาทร้านร้านอะไรร้านอะไรร้านชื่ออะไร
อ่า
น้องนุกค่
น้อง
ร้านน้
ะ
นุกเลยนะ
องนุกสามร้อยห้าสิบบาท
อ่า
ผมจัดไปเลยเหมาเลยสามร้อยสิบบาทอ่ะสี่ร้อยไปให้สี่ร้อยเลยโอเคครับมาใส่ถุง
โอ้โห อ่า มา
ได้
อ่าได้ครับ
อ้าวครับ เฮ้ย
นั่นแหละโอ้โห
เฮ้ยคุยกันได้เนี่ย
คุยกันได้แล้วอย่างเงี้ย
นี่เรือเรือเรือเราเป็นเรือเหมือนกันเหรอ
เรือครับชื่อกุ้งครับชื่อกุ้ง
พี่กุ้งเป็น เอฟ ซีเราใช่ไหม เอฟ ซี เอิร์ธอาร์มเพราะฉะนั้นโปรโมทร้านเลย
อ่า โปรโมทหน่อยโอ้โหตัวละโลกว่า
โอ้ โอ้ ดี
โอ้โห
หมดนี้หมดนี้หมดนี้
นี่
หมดนี้กี่บาท
หกร้อยเอาเราเหมาเหมากระมังนี้ไปเลย
หกร้อยโอ้โห อ่ะคุณบรรยายกันหกร้อยมีอะไรบ้าง
โอ้โหมีกุ้งลายเสือ
มีกุ้งลายเสือ
กับ
กั้ง
กั้งอ่าแล้วมีกุ้งแชบวยด้วย
หกร้อยเหรอหกร้อยเหรอโอ้นี่เอาเลยหกร้อยอันนี้ครับหกร้อยอ่ะไป
อ่า โห
ต่อมา
ร้านพี่กุ้ง
พี่กุ้งยังยังจับปลาอยู่นู้นเลยพี่กุ้ง
ฝาโลขีดนึง
โลฟา
ฝ่าไปไหน
ฟาไปไหน
ฝ่าลงท้องเราฮ่าแน่นี่เท่าไหร่
ห้าร้อยค่ะ
สุดยอดนี่
โอ้โห อ่า
ห้าร้อย นี่ตัวใหญ่จริงนะให้เขาดู
ตัวใหญ่จริง
เปรียบเทียบกันหน่อยคนละ
เป็นๆเลยนะ
อ่า
ไซส์กันใช่ไหมเปรียบเทียบคนละไซส์กัน
อันนี้ไซส์สามร้อย อันนี้ไซส์ห้าร้อย
อ่า
อ่ะหอยถุงร้อยเอาเอาเลยจี้ หอยหวานนะชิมนี่หวานไหม
เออ
นี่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  อันแน่
เอ้า ท่านแน่คือโอ้ไปกันได้เลยเก็บเงิน
โอ้ไปกันได้ ไปกัน ร้านโอเคขอขายดีนะครับครับครับ
อ่าโอเค ครับ
สวัสดีครับคุณยา
สวัสดีครับสวัสดีคุณยายก่อนอ่ะ
ย ถ้าคุณมาทุกร้าน
สวัสดีครับ อ่ะ
คุณต้องมาจบที่คุณยาย
จบที่ร้านนี้เลย
จบที่นี่เลยเพราะว่าคุณยายรับอะไร
อ่า
รับนึ่งอย่าง
อ่ารับหนึ่ง
รับนึ่งปูเอาไปนึ่งส่วนกวางพิถึงให้คุณฮั่นแน่
ฮันแน่อ่ะ
คุณยายนึ่งกี่บาทเนี่ยผมซื้อมาสามโลทั้งหมดเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบบาทเองแล้วมีน้ำจิ้มไหม
มีน้ำจิ้มฟรีด้วยนะ
ตอนแรกบอกร้อยห้าสิบต่อคำเดียวเลยร้อยหกสิบได้ป่ะ
ร้อยหกสิบได้ไหม
ร้อยหกสิบได้ไหม
ได้
อ่าลุงเรื่อง
เฮ้ยทำไมร้านนี้ต่อง่ายง่าย
ร้อยนี่ต่างง่ายนะ
เออนี่ครับ
ร้อยหกสิบก็เอา
อ่าครับ
อ่า
ครับ
โอ
จ้าจ้า
อ่าเดี๋ยวผมมาเอานะเอาสามสี่คุณยายเปิดเลย
เคครับ เปิดเลยครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนี่มา
ยายถามเอายังโอ้โหอันนี้กุ้งหลายเสื้อ
โอ้โห กุ้งเน้นๆล่ะ
น้ำลายไหลเฉย
น้ำลายไหลร้อยเลย
คร
คุณยายันะอ่าขอบคุณครับผม
บ
ผมชื่อแป๊บครับชื่อเล่นฮะดูทุกทริปครับ
ดูคลิปเหรอ
อ่าคลิปมา
อ่าแล้วนี่มีอะไรขายบ้างมีอะไรขายบ้าง
อ่า
เอิร์ธนักล่าหมึกอาร์มนักล่าหมึกคุณเหมาไหม
เหมาไปเลย อ่ะ เหมานี่เลยไปเลยอ่า
เหมาเลยพี่พี่แป๊บจัดไป
อ่าคิดเงินด้วย
เอออันนี้หมึกกระดองนะแต่อยากกินกับเธอฮ่าแน่
ครับ ฮันแน่โอ้
หมึกนะครับ ต้องลอกแบบนี้นะ แต่คุณนะอยากให้ใครปอกลอกคุณฮ่าแน่
ฮันแน่โอ้
สองร้อยห้าสิบ
อ่านี่ครับ
ค่ะ
ครับปนี
สวัสดีครับ
ตรงนี้ท่าที่สองก็มานึ่งที่ร้านป้านีโอ้โห
อ่านะ
หมดไปแค่พันฟาฟา
ได้มาเต็มโต๊ะเลย
บ่เรียบแบบเพียบ
โอ้โห
บ่เริ่มมาเทิม
สุดยอด
ฟาฟาพันฟาฟาฟาไปไหน
ฝ้าลงท้องผมสิครับ
ลงท้องเลยแต่ก่อนอื่นจะฟาลงท้องต้องนี่เลยขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเราเลยนี่
อ่า โอ้โห นี่โอ้โห
เนสกาแฟกระป๋อง
สูตรเข้มข้นเป็นนมแท้ๆเลยนะอ่าผมบอกเลยว่าไม่ต้องเขย่าก่อนกิน
นี่ อ่า แล้วคุณมาดูเนื้อเลย
เทให้ดูเนื้อด้านในนะอ่านี่ครับ
อ่านี่
นี่โอ้โห นี่นะครับเทไปแบบไม่ต้องเขย่าเลย
อ่า
เนื้อเข้มเป็นเนื้อเดียวกันเพราะว่ามันเป็นนมแท้ๆไม่ใช่ครีมเทียมครับ
แล้วกระป๋องแบบใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอลูมิเนียมแบบบาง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 
โอ้โห เย็นเฉียบแบบรวดเร็ว
แล้วกินแล้วเป็นไงชาร์จไหม
อ่า ชาร์จพลังสดชื่นเลย
สดชื่นอ่ะ
อ่าสดชื่นนะ
แล้วเราทำไงต่อ
กินต่อโอ้โหมาดิครับ
กินนี่ สดสด
โอ้โหแกะปูเลยดีกว่า
โอ้เอาเล
มาดิครับโอ้โห
ย นี
แกะปูให้ดูหน่อยนะ
่ โอ้สุด
นี่
ยอด
โอ้โหมีไข่นะมีไข่นี่นี่นี่โอ้โหมา
โอ้ ย นี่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  ไปนี่ นี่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 
นี่นี่นี่โอ้โหมา
ไปนี่
อื
เป็นไง
ม หวานจี๊ดเลยโอ้โห
นี่ผมผมนี่
อืม
สุกใดเล่าจะเท่าดูดปู
ดูดปู
เอาดูด
โอ้ ผมผมดูดไปแล้วอ่ะดิขอดูอีกทีแล้วกันนะ
โอ้
เป็นไงครับเป็นไง
อาม หวานหวานหวาน
หวาน
หวานเจี๊ยบแล้วปูนี่เนื้อแน่น
เลยผมบอกเลย แน่น
โอ้ดีนักเออ
ของสดเนี่ยมันดีอย่างนี้
โอ้โหสดมาจากทะเลโอ้โห
โห สุดยอด
เป็นไง
อือหือ โอ้โห หวานจี๊ด
ตอนเจ็บเจ็บใจ
โอ้มาแกะกุ้งมาเลยว่ะ
กุ้งต่อเลยเหรอ
กุ้งลายเสือ
โอ้โหลายโอ้โหอามนี่เลย
มาดิครับ
โอ้โหตัวเบอร์เริ่มเบอร์เทิมน่ะผมเอาลงน้ำจิ้มโอ้โห
อืม
ลงไปลงไปนี่
โอ้โห
กุ้งลายเสือลงท้อง
อือหือ
หืม อะไรเนี่ยเป็นไร
เด้งนะโอ้
มันแดง นะมันได้นะ
มันเด้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหของสดนี่มัน
ไอ้ ของสดนี่มันอะไร
เนื้อมันแน่นมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
หมึก
เฮ้ยเฮ้ย
ขาวๆนะโหลองหน่อยเลยจิ้มน้ำจิ้มยายแซ่บๆนะส้มๆนี่มันเหมาะกับหมึกเหลือเกินนะนี่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้โห นี่โอ้โหแล้วไงอ่ะเราชนไหม
มาดิครับมาดิครับ มามา
ชนไหม
ชนดิครับโอ้โหชนหมึก
ชนอะไร เอาไปมึกลงท้องปะ
โอ้โห อือหือ
อืมอีกแล้ว อีกแล้วอะไรเนี่ยอามอาม
โอ้โห เด้งอ่ะ
เด้ง
มันเด้ง
มันได้นะ
มันกรอบ
มันกึ๊บนะ
มันนุ่มโอ้โห
เฮ้ยคนคนหลากหลายมากเฮ้ยเมื่อกี้ชนอะไร
มา ชนหมึก
แล้วเราชนทำไมอย่าง
ชนยางเลย
อยากเอาตาสิ
โอ้โห
โอ้โห
ห้อย
เอิร์ธอาร์มนักล่า
โอ้โห ห้อยโอ้โหมาจิ้มจิ้มโอ้โหนี่
เฮ้ยโอ้โหมา โอ้โห เอาหอยหอยลงน้ำจิ้มสุกใดเล่าจะเท่าชนหอย
ช่ำๆเลยนะ โอ้โหมาเลยครับ
ลงท้องมา
หืม กรุบนะ
เร่ง
เด้งเลย
สดชื่นนะ
มันเคี้ยวนะโอ้โห
โอ้ สดชื่นนะ
มันเคี้ยวนะโอ้โห
โอ้ยสดชื่นนะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ สดชื่นมากๆผมพูดเลยเพราะว่าสู้สุดใจเพราะ I love you
สู้ชีวิตแต่ไม่คิดสู้เธอนะอ่า
วันนี้เรามาเที่ยวหาดจอมเทียน
ใช่ครับ
ที่เที่ยวใกล้กรุงเทพ
ใช่แล้ว
ขับรถชั่วโมงสองชั่วโมงคุณขับมาตีห้า
อ่า แบบงวงเงียงวงเงียเลย
งัวเงีย
กึ๊บ โอ้สดชื่นขึ้นมาเลย
กินแล้วมันสดชื่นเป็นแบบกาแฟกระป๋องแบบใหม่
อ่า กาแฟกระป๋องแบบใหม่แบบไม่ต้องเขย่าเพราะว่าใช้นมแท้ๆ
โอ้โหขับมาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงคุณมาถึงตรงนี้คุณได้เห็นเลยว่ามีเรือประมงพื้นบ้าน
โอ้โห อ่า แต่ต้องรีบมาหน่อยนะแต่เช้าเลย
อ่ะ อ่ะ
อ่า
เรือประมงพื้นบ้านขับขึ้นมาปึ้งคุณได้อาหารทะเลสดถ้าคุณหาที่กินที่เที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพอยากกินอาหารทะเลสดๆที่ผมคิดว่า
มาที่นี่เลย
ราคาไม่แพงค่าเที่ยวคุณภาพ
อ่า ใช่แล้ว
เพราะมันสด
สดแน่นอน
คุณมาเลย
มาครับ
กาแฟกระป๋องหนึ่ง
กระป๋องหนึ่งครับรับรองว่าชื่นใจรับรองว่ากระดกไปแล้วมันเคี้ยวเลยนะโอ้โห
โอ้ โหสำหรับวันนี้ถ้าใครอยากติดตามรายการเอิร์ธอาร์มตะลุย
อ่า
สามารถติดตามได้ที่
Facebook YouTube Tagple ครับ
มีที่เดียวในโลกคือ
อ่า Facebook YouTube Tagple ครับ
ขอขอบคุณเนทกาแฟสดชื่นมันเคี้ยว
ชื่น สดชื่น
มันเคี้ยว
โอ้โหบ๊ายบายครับ
ไปละ
เล็กครับ
คุณเล็ก
ครับผม
เอฟ ซี ของพวกเรา
ครับผม
ดูทุกตอนป่ะ
ทุกตอนนะ
เขาบอกว่าต้องมาถ่ายตรงนี้ให้เขาเลยคือ
อ่าคืนนี้คืออะไร
เป็นประมงพื้นบ้านครับ อันนี้
ประมงพื้นบ้าน
อ่าประมงพื้นบ้าน
แล้วเขา
ป้ายประมง
แล้วเขาเปิดกี่โมงกี่โมงตรงเนี้ย
ตั้งแต่ตีห้ายันเก้าโมงสิบโมงครับ
ตีห้าเก้าโมงสิบโมง
อ๋อ
ครับผม ครับผม
ไม่สดไม่ขาย
ไม่สดไม่ขายอ่า
ทุกร้านที่นี่ไม่สดไม่ขาย
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยถ้าเรามาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
หาดจอมเทียน
หาดจอมเทียน
สวัสดีขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ